มาปุ๊บถามเลยว่ามีโบแดงให้ไหม ไหนละไหนละคนอยากได้โบแดง มาถือไหวไหมเนี่ย มาถ่ายรูปนิดหนึ่ง มาครับมา อันนี้ถือแทนคุณแม่นะถือแทนคุณแม่เลยเนี่ย อันนี้เราใช้งานลูกค้าหนักเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวน้องเบนเอาวางหน้ารถนะ คนทวงโบแดงอยากได้โบแดง นี่ เอาแบบนี้ออกด้วยเอาแบบนี้ออกด้วย แล้วแต่จะได้ถ่ายรูปส่งให้แม่ดู ขยับไปนิดนึง เป็นไงถูกใจไหม ไปเดี๋ยวยังไงรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต่ายเอาดอกไม้มาแล้วเราก็ถ่ายรูปกันแล้วก็แนะนำการใช้รถแป๊บหนึ่งก็เสร็จละ ครับก็ตอนนี้นะครับของน้องกุ้งนะครับคุณแม่ของน้องกุ้งเนาะที่จองไว้ให้แล้วก็ลูกสาวของน้องกุ้งนะครับ FC จาก พุทไธสงนะแม่ <laughs> ก็มารับรถแล้วอันนี้ลูกสาวก็มารับให้คุณแม่ อันนี้ ก็ขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวน้าต่ายจะให้น้องเบนซ์สมัคร My Isuzu นะครับ อันดับแรกก็ เข้าไลน์แล้วสแกน QR code ได้อย่างโอเคอนุญาตครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวสมัครให้คุณแม่ ไม่คิดถึงแม่หรอ <laughs> ไม่น่าถามเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวพี่น้าต่ายรบกวนกรอกเลขบัตรประชาชนนะครับกรอกเลขบัตรประชาชน ครับป่ะเดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่กันครับ มาด้วยกันหมดทุกคนนี่แหละมาเชิญครับเชิญ ก็อันนี้ก็จะเป็นคุณฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ อันนี้ก็จะมาจากพุทไธสงนะครับก็จะเป็นของคุณแม่ละอองเนาะมารับรถแทน น้องกุ้งที่อยู่เกาหลี นี่ อันนี้เดี๋ยวแยกเป็น5กับ9นะครับ มา แม่จ๋าเดี๋ยวแม่มาไหว้ด้วยกัน แยกเป็น5กับ9แล้วก็แบ่งกันไหว้นะครับถ้าเป็น9ดอกก็ฝั่งซ้ายนะครับ5ดอกฝั่งขวา ครับ และทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ไปรอที่รถของเราเลยนะครับเดี๋ยวต่ายจะไปถ่ายรูปให้ ครับ น้องเบนซ์น้องเบนซ์ น้องเบนซ์ไปเอาโบแดงเราเร็วมา เดี๋ยวเราจะมีคนอัญเชิญโบแดงใหม่ อันนี้เป็นลูกสาวของน้องกุ้งน้องกุ้ง มารับรถแทนคุณแม่ เหงื่อแตกเลย คนอื่นเขาไปส่งรถกันหมดละ ติดต่อดูรถหรือเปล่าครับเคยดูไว้กับใครหรือยังครับ อ๋อได้เดี๋ยวเขามานั่งรอข้างในนิดนึงนะครับ ได้ครับได้ เดี๋ยวมาใครจะถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวมายืนหน้ารถเลยครับมา ยืนได้เลยครับ
อยากถามว่าคันแรกเนี่ยคันขาวเท่าไหร่
คันขาวใช่ไหมครับคันขาวตัวนั้น คันนู้นใช่ไหม814,000 819,000 บาท ครับผม นะถ่ายรูปก่อน ใครจะถือกุญแจ แม่ระวังถือกุญแจ แล้วก็ของคุณพ่อยืนถือนี่ก็ได้ครับแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาเดี๋ยวเบนเข้าไปเลย เดี๋ยวน้าต่ายถ่ายให้ ยืนตรงนี้ครับเนี่ยยืนตรงนี้ของพ่อยืนตรงนี้ของพ่อยืนตรงนี้เดี๋ยวของพ่อยืนตรงนี้ของคุณแม่ยืนฝั่งนู้น ยืนตรงนี้คุณแม่เหยียบอีกนิดนึง เหยียบอีกนิดนึง น้องเบนยืนข้างๆข้างๆคุณยายอ่ะ นั่นแหละ ไม่มาถ่ายรูปด้วยกันครับมา เนี่ยมายืนฝั่งนี้มาหนูมายืนฝั่งนี้ นี่มายืนฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ย มองกล้องนะมองกล้องนะ โอเคครับ1 2ครับ1 2ครับ1 2รถใหม่กดไลค์ครับ1 2ครับ1 2เดี๋ยวขอทีละคู่นะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวได้ต่ายให้อันนี้ยืนคู่คุณตาเลย1 2ครับ2น้องเบนซ์ โอเคครับ1 2ครับกดไลค์ ครับโอเคครับ1 2 1 2เดี๋ยวจะให้น้าต่ายถ่ายให้ใช่ไหม มา เดี๋ยวถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะ โอเคครับ1 2ครับ1 2 1 2โอเคเดี๋ยวคุณพ่อเอาวางข้างในเลยนะครับ
เป็นคุ้มครองให้ลูกหลานเด้อ
ครับคุณพ่ออธิษฐานเลยครับผม
สาธุสาธุเป็นลูกเป็นหลานของผู้ขาแล้ว ขอให้มั่งมีสีสุขไปเรื่อยๆเด้อแม่ย่านางครับ เออ
เดี๋ยวอันนี้ที่เป็นช่อคุณพ่อก็วางไว้ข้างบนเลยก็ได้ครับ
ครับครับครับ วางข้างบนก็ได้เนาะ
ครับผมวางไว้ข้างบนก็ได้แล้วก็ที่เป็นพวงคุณพ่อก็แขวนเหมือนกันครับแขวนเหมือนกันเลย
อืม สาธุ
อันนี้รูป
สาธุสาธุแม่ย่านาง สาธุสาธุ ประตูออกเยอะเลยออกก้นสด
อ๋อ
อ๋อแต่ พี่น้องจะขอไงละ
อ๋อ
ที่แรกว่าให้ออกสี่ประตูหลานว่ามากสี่ประตู
ครับ ก็เลยออก
เดี๋ยวเอาแคบ
รถแคปครับแคปก็สวยก็งามด้วยกันครับแล้วที่นี่ใครครับคันนี้เนาะ
ไอ้คุณพ่อผม
ไหนเนาะ คันนี้ใครเป็นคนขับครับผม ใครจะขับกลับครับ เอาละ <laughs> ว่าเดี๋ยวไอตัวเกียร์ถอยหลังรู้ไหมครับ
ถ้ารักขึ้นน้ำเนี่ย
ใช่ครับผม
เกียร์หกกับปกติ
แมนครับ เคยบอ พวกกระจกไฟฟ้าอย่างได้อยู่เนาะ
ได้เลย
ครับแล้วก็เติมน้ำมันตัวนี้นะครับเนี่ย ฝาถังตัวนี้เดี๋ยวครับเนี่ย
อืม
B0 ถึง B20 ได้เลยแต่ตัวเกียร์ถอยหลังอย่าลืมนะเด้อเนี่ย ก็งี้ก่อนเดี๋ยวมันเข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้
คือกันก็ฟอร์ดก็มาได้เนาะ
ครับผม
มาเปิด
นั่นแหละ
รีโว
ครับ
รีโว
เดี๋ยวจ่ายเก็บของไปข้างรถหน่อย ข้างก็ได้ โอเคครับมองกล้องนะครับ1 2ครับ1 2ครับ กดไลค์หน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวขอใกล้ๆนะครับ กดไลค์ตัวนี้โอเคครับ โอเคขอบคุณครับตอนนี้58แล้ว57แล้วกุญแจรถไต่วางไว้ข้างบนเลย ขึ้นเลยขึ้นเลยใครจะไปรถใหม่ขึ้นเลย ครับ ไปคันไหนครับคันนี้ขึ้นเลยเนี่ยอ๋อโอเคครับผม ใครจะไปคันนี้บ้าง นานเลยแม่แล้วต่ายปิดนี่ให้ จ้ะ พอถ้าพ่อจะไปคันนี้พ่อขึ้นเลยก็ได้เดี๋ยวต่ายปิดประตูให้ มา นั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวก็ปิดประตูก่อนนะครับปิดประตูกันนะปิดประตูนะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวทางรถใหม่จะไปก่อนแล้วก็ทีมงานในชุดหนึ่งจะตามไปรอใบเสร็จก่อน ถ้า59ปุ๊บส่งสัญญาณไปเลยไปเลยไปเลย <laughs> ไปแล้ว อันนี้ไปนั่งรอข้างในก็ได้มั้ง เดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บหนึ่งไปนั่งรอข้างในก่อนไหม ไปเขาไปนั่งรอข้างในก่อน <laughs> หรืออยากนั่งรอตรงนี้ <laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเราต่ายไปตามใบเสร็จให้ แล้วก็มีลูกค้ามารอดูรถด้วย ขายดีขายดี รถก็รอนาน ปากกาน้าต่ายกำลังจะทวงพอดีเลยปากกาเนี่ย เป็นลูกสาวที่เก่งมากจัดการอันนี้น้องสาว ใช่ไหม
ค่ะน้องสาว
จัดการแทนคุณแม่ทุกอย่างเลยวันนี้เก่งมาก กำลังจัดแจงเรื่องใบเสร็จเรื่องอะไรอยู่ เรียบร้อยยัง อย่าหายนะ สมุดคุณป้ายแดงใบเสร็จ 2,000 ไปโอเคนะตายอย่าไปทำงานแล้วบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย <laughs> โอเคไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับ